หลังจาก Mitsubishi Motors มาเลเซีย เปิดเผยทีเซอร์กระบะไทรทันใหม่เมื่อเดือนก่อน ในชื่อ Phantom Plus Edition โดยจะเป็นเวอร์ชั่นตกแต่งพิเศษ จำนวนจำกัดเพียง หนึ่งพัน คันเท่านั้น ตอนนี้เปิดตัวและราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามีการจัดเต็มทั้งภายนอกและภายใน สำหรับเวอร์ชันดังกล่าว จะแทรกกลางระหว่าง เอ ที Premium และตัว Top Athlete Mitsubishi Triton Phantom Plus Edition เป็นการแกะแบบงานดีไซน์มาจากต้นแบบเวอร์ชัน Absolute ที่เคยเผยโฉมออกสู่สายตาชาวโลกก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าจุดเด่นของเจ้า Phantom จะเป็นทางด้านชุดแต่งใหม่รอบคัน ที่สร้างความแตกต่างไปจากคู่แข่งได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างบนหลังคา ที่มาพร้อมชุดแต่งสีดำตัดแดง ทางด้านชุดแต่งกันชนหน้าและกันชนท้าย โดดเด่นกับแถบสีแดง สาม จุด ต่อเนื่องไปกับคิ้วล้อและกาบข้างประตู ล้ออลลอยลวดลายใหม่สีดำ ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยางออลเทอเรนจากโยโกฮาม่า ด้านหลังติดตั้ง sport bar สีดำด้าน ส่วนบนทำเป็นลักษณะสปอยเลอร์ ฝาท้ายมีชุดแต่งพร้อมอักษร Phantom และเพิ่มความสบายด้วยโช้คอัพผ่อนแรงฝาท้าย สำหรับการตกแต่งภายในห้องโดยสาร จะได้เบาะนั่งหุ้มหนังลายรังผึ้ง พร้อมเดินตะเข็บด้ายสีแดง พนักพิงศีรษะปักโลโก้บ่งบอกความพิเศษ พรมปูพื้นใหม่ สครับเพลทมีไฟตกแต่งสีแดง เช่นเดียวกับไฟสองพื้น กลางคอนโซลจะมีหน้าจอสัมผัส เก้า นิ้ว และได้กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้ารถด้วยนะครับ ทางด้านความปลอดภัยจะมีเบรก เอ บี เอส อี บี ดี คุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และคุมการส่ายของส่วนพ่วงเป็นต้น โดยรุ่นพิเศษ Phantom เป็นการใช้พื้นฐานมาจาก เอ ที Premium จึงยังไม่มีชุดความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ที่สงวนไว้เฉพาะตัว Top Athlete เท่านั้น ประกอบไปด้วยแจ้งเตือนการชนด้านหน้า แจ้งเตือนจุดอับสายตา แจ้งเตือนขณะเปลี่ยนเลน แจ้งเตือนการจราจรด้านหลัง และปรับไฟสูงอัตโนมัติเป็นต้น ขุมพลังในการขับเคลื่อนจะได้จากเครื่องยนต์ดีเซลไมเวกขนาด สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ออโต้ หก สปีด มาพร้อมการขับเคลื่อนสี่ล้อ Easy Select โฟร์ Wheel Drive ที่มีโหมด ทู High โฟร์ High และ โฟร์ Low สำหรับราคาจำหน่ายของเจ้า Phantom Plus Edition คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมรับประกันตัวรถนาน ห้า ปี หรือ สองแสน กิโลเมตร โดยตัวรถจะมีเฉพาะสีดำเท่านั้นครับ